สวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะ วันนี้โฟนฟรีสไตล์พามาชมนะคะ ต้นผักขมค่ะ ต้นผักขม ก็จะเรียกได้ว่าขึ้นเองตามธรรมชาติไหมก็อาจจะต้องก็คือแถวนี้ก็คือจะขึ้นอยู่เป็นประจำนะคะ แล้วก็อาจจะมีลูกนะคะ มีลูกมีคือเมล็ดเขาอาจจะหล่นอยู่แถวนี้นะคะ ก็เขาก็จะมีความเจริญเติบโตงอกงามก็คือต้นอวบๆเลยนะคะ เยอะมากเลยค่ะ คือต้นผักขมนี่ก็ สามารถที่จะเก็บไป ผัดได้นะคะ ต้มจิ้มน้ำพริกได้นะคะ ลวกจิ้มนะคะ แล้วก็ผัดนะคะ ผัดใส่น้ำมันหอยใส่หมูแล้วแต่เราจะนำไปทำเป็นอาหารได้เลยนะคะ นี่นะคะ เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวโฟนพาชมนะคะ นี่ อันนี้ก็รอยตัดไปนะคะ นี่รอยตัดไปนะคะ เหลือแต่ตอนะคะ คือขึ้นเยอะมากเลยนะคะ ดกมากเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะมี <laughs> แอ่งน้ำหน่อยนึงนะคะ นี่ ก็ตรงนี้ดินดีมากเลยค่ะ ดินดีมากเลยค่ะ ต้นผักขมงามๆทุกต้นเลยนะคะ งามๆต้นอวบๆอ่อนๆ ก็ เก็บไปผัดนะคะทำอาหารนะคะ เนี่ยดกดกมากๆเลยค่ะ อันนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ ที่เพื่อนวน ถ่ายให้ชมนี่นะคะ ต้นผักขมทั้งนั้นเลยนะคะ ต้นเล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะ เกิดขึ้นมาใหม่ก็ต้นเล็กๆอยู่นะคะ นี่ต้นอวบๆจะสังเกตได้ว่าถูกตัดไปบ้างแล้วนะคะต้น ตัด ช่วงอ่อนๆนะคะ ตัดช่วงกกเขาเรียกอะไรปลายๆนะคะ นี่ก็ถูกตัดไปนะคะ อวบๆค่ะ ดูต้นนี้นะคะ สังเกตได้ ต้นอวบมากเลยนะคะ เดี๋ยวฝนจะลอง ถ้าหักนี่เปาะเลยนะคะ ถ้าหักนี่เปาะเลยค่ะ อวบมากๆเลยค่ะ ไม่มีสารพิษนะคะ ปลอดสารพิษนะคะ ก็ดูจากลักษณะใบนะคะ เกิดตามธรรมชาตินะคะ แต่ตรงนี้ก็ขึ้นดกมากๆเลย น่าจะเป็นแบบว่าเม็ดเขาร่วงนะคะ ทางนั้นเลยค่ะ ทางนู้นก็โดนตัดยอดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวลองเข้าไปใกล้ๆ ลองซูมไปซินี่นะคะ ตัดไปแล้วนะคะ แหว่งไปแล้ว นี่ก็โดนตัดแล้วนะคะ ก็ตัดอยู่เรื่อยๆนะคะ มาเก็บเป็นผักนะคะ ผักพื้นบ้านนะคะ แล้วก็ ที่โตก็โตที่เล็กก็เกิดขึ้นมาใหม่ก็เสริมขึ้นมานะคะ เยอะเลยนะคะ เยอะเลยค่ะ ทั่วพื้นที่ตรงนี้เลยนะคะ นี่วันนี้โฟนๆก็พามาชมต้นผักขมนะคะ ที่เป็นผักพื้นบ้านนะคะ ผักเขาเรียกผักป่าทั่วไปนะคะ สามารถเก็บกิน เก็บรับประทานได้ ก็มาพามาชมความสวยงามนะคะ โอเค คลิปนี้โฟนๆฟรีสไตล์ก็ต้องขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ